ไปฝังตัวแล้วเนี่ยต้องเกิดอะไรขึ้น ไอ้มดลูกจะต้องเป็นไงครับ สมบูรณ์แล้วถูกไหมนะครับ ผนังมดลูกจะต้องฟอร์มตัวอย่างสมบูรณ์แล้วถึงจะไปฝังได้ เพราะฉะนั้น ผู้หญิงหรือแม่จะต้องมีการ take ฮอร์โมนก่อนนะ ก่อนเอาไปฝังตัวนะครับนะ อิกซี่เนี่ยนะครับในสภาวะที่เซลล์ไข่ก็ไม่แข็งแรง เซลล์อสุจิก็ไม่แข็งแรง ตัดเฉพาะนิวเคลียสแล้วเอาเข้าไปฝังเลย นะครับ ฉีดเข้าไปเลยให้เกิดการ ปฏิสนธิภายในนะครับนะปฏิสนธิภายในนะครับอ่ะ จบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เกินไปนิดหน่อยนะครับอ่ะคราวนี้ครับ สรุปไหม สรุปหัวข้อวันนี้นะครับนะสรุปหัวข้อวันนี้นะครับ ก็คือมีรูปแบบการผสมพันธุ์เนาะนะครับ ก็มี อะไรครับ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศถูกไหมนะครับนะ parthenogenesis สืบพันธุ์แบบไหนนะ parthenogenesis สืบพันธุ์แบบไหนครับ อาศัยหรือไม่อาศัย ไม่อาศัยเนาะ parthenogenesis เจอในไหนครับ เจอใน ผึ้งเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ผสมพันธุ์กลายเป็นตัวตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวผู้นะไม่ผสมพันธุ์กลายเป็นตัวผู้นะครับอาเพศก็เป็นอะไรครับ เพศหญิงเพศชายแล้วก็กระเทยนะนะครับนะอ่ะ ชนิดของเซลล์สืบพันธุ์ก็คือเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิเนาะเซลล์ไข่เขาแบ่งตามอะไรครับ แบ่งตาม ไข่แดงถูกไหมและการกระจายตัวของไข่แดงถูกไหมใช่ไหมครับ มีผลต่อการเคเวตถูกไหมมีผลต่อการแบ่งตัวนะครับทำให้แบ่งตัวไม่เท่ากันนะครับอ่ะ ต่อไปการปฏิสนธินะครับ ก็มีภายนอกกับภายในเนาะนะครับ อ่าข้อแตกต่างครับ ภายนอกเป็นไง ภายนอกก็คือจะมี จะมีอะไรครับ ภายนอกก็จะมีในส่วนของไข่ที่เยอะถูกไหมครับ ไข่แดงที่มีปริมาณมากใช่ไหมครับ แล้วเวลาผสมพันธุ์จับคู่ผสมพันธุ์จะต้องอยู่ใกล้ชิดกันนะครับ อันนี้คือปฏิสนธิภายนอก เพิ่มเพิ่มอัตราการอยู่รอด นะ มีจำนวนมากทีเดียวล่ะนะครับ เพราะเหลือรอดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับนะ ปฏิสนธิภายนอก ส่วนปฏิสนธิภายในก็คือ น้อยๆนะครับนะ มี มีในส่วนของน้อยๆนะครับ มีไข่น้อยนะครับนะแล้วก็มีการดูแลหลังจากปฏิสนธิแล้วเป็นอย่างดีนะครับอ่ะการเจริญแบ่งออกเป็น สี่ระยะนะครับ อันนี้เขียนห้าระยะอีกแล้วนะ มีสี่ระยะนะครับ คือหนึ่งอสุจิกับไข่ผสมกันเป็นไซโกตถูกไหมนะครับ เป็นไซโกตนะครับ จากนั้นไซโกตนะครับเกิดกระบวนการเคเวตระยะสุดท้ายของเคเวตเรียกว่าระยะ Morula ถูกไหมครับ หลังจากนั้น morula เสร็จ เซลล์มีการเคลื่อนที่ไปอยู่ที่ขอบของเซลล์ นะครับ เข้าสู่ระยะที่เรียกว่า blastula นะครับ ขอบของเซลล์เป็นไง ขอบของเซลล์เรียกว่า blastoderm นะครับนะนะครับ ส่วนตรงกลางเรียกว่า blastocoel นะครับนะอ่าหลังจากนั้นเกิด gastrulation เกิด gastrula นะครับ ไอช่องแรกๆนะครับ เรียกว่า blastocoel ไอช่องข้างในเรียกว่า blastocoel ที่จะทำให้เกิดอ่าในส่วนของทางเดินอาหารนะครับ แล้วก็มีรูเล็กๆนะครับ เรียกว่า blastopore ซึ่ง blastopore เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าปากก่อนเรียกว่า protostome นะครับ แต่ถ้าในมนุษย์กับ ในส่วนของ เม่นทะเลนะครับ ก็จะเป็น deuterostome เกิดทวารหนักแล้วค่อยเกิดปากนะครับ สุดท้ายนะครับกระบวนการเกิดอวัยวะเรียกว่า organogenesis นะครับ อ่ะอ่ะสำหรับวันนี้ก็หมดไปนะครับอ่ะแต่ว่าพี่มี นะครับใน ใน ใน classroom เนาะพี่จะมีแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดให้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเปิดแบบฝึกหัดแป๊บนึง
มาเอากระเป๋ามา กระเป๋า อันอยู่นั่นแหละ